ครับทีนี้ก็มาดูต่อในสิ่งที่เห็นในมือนี้ในเส้นที่มันแสดงผลออกมานะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าส่วนนี้นี่เส้นสีน้ำเงินได้หลายเส้นเนี่ยมันพูดถึงต่างประเทศคู่ต่างประเทศการเดินทางการวิ่งเต้นการเปลี่ยนแปลงของชีวิต นะครับ ได้การสนับสนุนทีนี้ไอ้ตัวนี้มันบอกว่ามีการสนับสนุนเข้ามาอยู่แต่มีวาสนาส่วนหนึ่งนี้ เกิดในตำแหน่งนี้นะเกิดบนเส้นชีวิตด้วยผ่านทะลุขึ้นมาบนเส้นสมองได้อีกอันนี้เรียกว่าพึ่งตนเองแล้วทีนี้พึ่งตนเองได้ดีด้วย นะ เพราะคนที่มีเส้นวาสนาเนี่ยส่วนนี้ด้วยเส้นสีฟ้านี่ ออกจากเรือนอังคารต่ำนะครับ มันคือความกล้าคือความมั่นใจตัวเองคือความขยัน ต่อให้มีเส้นสนับสนุนจากส่วนนี้มานั่นหมายความว่าวิถีชีวิตเมื่อจุดหนึ่งมันก็ต้องมีเปลี่ยนมาอะไรตัวนี้บอกว่าพึ่งตนเอง เรียกว่าเปลี่ยนมาพึ่งตนเองนะครับสุดท้ายชีวิตที่บอกว่ามันดีมันก็ดีในช่วงหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องมาพึ่งตนเอง หมายถึงองค์รวมๆของชีวิตที่เหลือนะครับช่วงแรกๆระหว่างพึ่งตนเองกับช่วยเหลือมีสนับสนุนอะไรจะทำงานก่อนกัน มันก็ต้องพึ่งตนเองมาก่อนเพราะชีวิต เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องหาการหางานทำมันก็คือตัวเองต้องทำก่อนส่วนการสนับสนุนมันมาทีหลังนะมันมาทีหลัง แต่เมื่อมีจุดนี้เข้ามามันก็จะมาทำงานอีกรอบหนึ่งก็คือสุดท้ายก็ต้องมาพึ่งตนเองอยู่ด้วยตนเอง มันคือจุดเปลี่ยนเมื่อชีวิตคู่ เมื่อมีชีวิตคู่เมื่อมีการแต่งงานเมื่อมีการเลิกลาเกิดขึ้น นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของแต่ละคน นะครับจุดเปลี่ยนของแต่ละคนก็มีหลายอย่างหลายเหตุผลนะแต่หลักๆเลยส่วนมากแล้วมันจะต้องมีคำว่าความรักนี่แหละเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนบางคน ตอนยังไม่มีคู่เนี่ย ก็ใช้ชีวิตมาสะดวกสบายราบรื่นดี แต่พอมีคู่ปั๊บเนี่ยมันเปลี่ยนในทีนี้ต้องมารับผิดชอบเยอะเหนื่อยลำบากอย่าล้างกันไปก็ต้องมาเลี้ยงดูเอง เนี่ยเรียกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนมันมีหลายรูปแบบนะครับแต่หลักๆโดยส่วนมากมันก็คือเรื่องความรักนั่นแหละมาเป็นจุดหักเหของชีวิตเปลี่ยนดีเปลี่ยนร้ายก็อยู่ที่ความรักด้วยเหมือนกันดูที่เส้นในมือนั่นแหละนะครับอย่างจุดนี้ก็มาเปลี่ยนสุดท้ายก็ต้องมาอะไรเนี่ยมาพึ่งตนเองเนี่ยวาสนาเกิดเป็นเส้นสมองอันนี้ดีรุ่งเรืองหาเงินได้ด้วยสมองความสามารถและความอดทน และมันพูดถึงเรื่องความกล้าในตัวนี้นี่คือเส้นวาสนาเกิดจากอังคารสูงแล้วก็เส้นพวกนี้ด้วย คือเส้นที่มันอยู่บน เนินพฤหัสนะมันให้ทั้งความร้อนรน จริงจังมุ่งมั่นสูงนะเส้นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยใครที่มีเส้นแบบนี้สภาวะอารมณ์ อยากได้ดิบอยากได้ดีนะครับมีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นที่สูง มีเป้าหมายในชีวิตต้องการการยอมรับในวงสังคมในหน่วยงานการยอมรับที่ถ้าเป็นการงานก็คือในตำแหน่งหน้าที่การงานในวงการงานนั่นแหละนะครับ พอเส้นตัวนี้มันคือในเนินอารมณ์มันคืออารมณ์ความจริงจังของเจ้าตัว ถ้าพูดถึงความมั่นใจนี่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนี่และใครที่มีในจุดนี้ขึ้นมาและวาสนาส่วนนี้ก็เป็นวาสนารุ่งเรืองเกิดเป็นเส้นสมองอีกนี่ก็คือส่วนนี้ นะครับส่วนนี้วิ่งมานี้ นี่อีกเส้นหนึ่งเส้นมันเป็นเส้นหยาล่างก็คือเส้นนี้นะครับ และนี่คืออีกจุดหนึ่งเส้นที่มันส่งเสริมเจ้าตัวนะครับก็คือเส้นอุปถัมภ์ในฝั่งนี้ในมือซ้ายมี 2-3 เส้น มาซ้อนกันอย่างนี้เรียกว่าดีในลักษณะการช่วยเหลือเรื่องอะไรวันนี้ชีวิตได้การช่วยเหลืออยู่ก็คือไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนนะมันก็จะมีคนให้โอกาส ให้การในงานทำอย่างนี้นะครับ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีอยู่มียามีหมอที่รักษาหายด้วยนั่นแหละ ถ้าเป็นความคาดหวังด้านคู่ล่ะมันก็คือช่วงบั้นปลายของชีวิตนั่นแหละ เรียกว่าคู่คนที่หนึ่งก็หายไปคนที่สองเข้ามาอีกเนี่ย ก็คือส่วนนี้มันเป็นอารมณ์นะตัวนี้เป็นอารมณ์ความคาดหวังก่อนนะ ความคาดหวังที่หวังว่าจะ มีคนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิตไหมเนี่ยก็คือ อารมณ์ของเส้นแบบนี้มันทำงานในด้านของความรู้สึกก่อนนะครับ แล้วเจ้าของมันก็ต้องดิ้นรนแสวงหา สร้างโอกาสแสวงหาด้วยตนเองมันถึงจะได้ตัวนี้เข้ามาเป็นอุปถัมภ์ที่แท้จริงนะครับ มันไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วมันจะวิ่งเข้ามาชนนะมันไม่ใช่ มันรถแหกโค้งเลยนะมันรถแหกโค้งนั่งอยู่ซื้อรถก็แล้วมาทำนะครับ อันนี้แค่มือซ้ายนะแค่มือซ้ายยังไม่ได้ไปดูมือขวาเลยก็เรื่องราวในมือซ้ายเนี่ย ก็มีอะไรที่แบบว่า ทั้งดีทั้งการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับทั้งเสียรวมๆกันนะ ทีนี้มาดูมือขวาสักน้อยหนึ่งนะครับมือขวานี้มีวาสนาต่างประเทศนะนี่ก็คือ เส้นนี้นะวาสนาต่างประเทศนะครับเนี่ย ยาวๆมาสองเส้นซ้อนกันเนี่ย ในตัวนี้เลย นี่ก็เลยเป็นความหมายว่าชีวิตจะได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับคู่ต่างประเทศได้ก็คือตัวนี้ หรือการทำงานต่างประเทศนะครับเรียกว่าเส้นซ้ายขวามันเอื้อมันส่งมาในทางเดียวกันผลที่จะเกิดขึ้นมันย่อมเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับเส้นสำคัญในบนฝ่ามือนี้นะครับ
Okay. Yeah.
ครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเส้นบางส่วนบางอย่างนะไม่ได้เอามาหมดนะครับที่มีความหมายสำคัญที่มือซ้ายที่มันระบุว่าให้เห็นชัดๆนะครับหากท่านดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบก็แชร์กันได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ